ตัดหิน ต่อหิน แต่งหิน ฉลุ ปราสาทหิน เหินเวหา อักขระขมังวิท เรืองฤทธาบูชามหาเทพโหมฟืนไฟบูชามหาเทพโหมฟืนไฟ พวกนี้หรือ คือขอม โจงกระเบนร้อยพันเผ่าเมาเป็น ขอมพิสัย ตั้งแต่เมือง ละโวเจ้าพระยาไปถึงทะเลสาบใน กัมพูชาถึงทะเลสาบใน กัมพูชา ล้วนเครือญาติ วัฒนธรรมขอมคำนับน้อมพนมพรามศาสนา ขอมละโว เข้ายุค อยุธยา เปลี่ยนมาสังกัดสยามความเป็นไทยเปลี่ยนมาสังกัดสยามความเป็นไทย
ผมไม่ได้บอกว่าขอมเป็นไทยนะอย่าปนกันผมบอกขอมอยู่ไหนไทยอยู่นั่นอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ผมหมายถึงว่าขอมกับไทยอยู่ปนกันแยกไม่ได้ว่าใครคือขอมใครคือไทยคุณย้อนกลับไปดูเถอะโบราณสถานโบราณวัตถุในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ แยกไม่ออกนะอันไหนขอมอันไหนไทย ยกเว้นแต่นักประวัติศาสตร์ศิลป์เดา ในภาษาไทยมีภาษาขอมปนอยู่ด้วย เอาละตีซะว่าครึ่งหนึ่ง
โอ้
เอาง่ายๆ จมูกอะภาษาเขมรนะครับ จมูกเนี่ย
ครับ
ถ้าเราตัดภาษาเขมรออกเราไม่มีจมูกนะ
เออ
ถ้าใครบอกว่าเอาดั้งไงดั้งจมูกจมูกเป็นภาษาเขมรดั้งภาษาลาวนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นใจเย็นนะความเป็นไทยอ่ะ ถามว่าแล้วตรงเนี้ยโนสเนี่ยภาษาไทยว่าอะไร เอาแม่งสองคำดั้งจมูก ทีนี้ เมื่อขอมอยู่ปนกับไทย เมื่อภาษาไทยมันมีอำนาจ มีอำนาจทางการเมือง มีอำนาจทางเศรษฐกิจ
ครับ
บรรดาขอมทั้งหลาย ก็ค่อยๆกลายตนเป็นไทยพูดภาษาไทย
อืม
แล้วเรียกตัวเองว่าไทย ขอมทั้งหลายมันก็กลายตนเป็นคนไทย เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ แต่แน่นอน ชื่อคำว่าขอมความเป็นขอมเนี่ยมันก็มีตกค้างอยู่บ้างประปรายเล็กเหลือเล็กๆน้อยๆไปดูดีแถวกรุงเทพอะบางระมาดภาษาเขมรชัดๆระมาดแปลว่า
ครับ แถวฝั่งธนเนี่ยนะ
แปลว่าแรดอะ
บางระมาด
บางเชือกหนังอะมันมาจากบางชนังแปลว่าบ้านปั้นหม้อ
บางชนะ ครับ
คุณขรรค์ชัยเขาพาผมนั่งรถไฟสมัยเป็นนักเรียน
อืม
นั่งรถไฟไอ้สายวงเวียนใหญ่คลองสานไปมหาชัยอ่ะ
ครับ
จอดสถานีหนึ่ง บ้านขอม
โอ้จะตรงตัวเลย
เกือบถึงสมุทรสาครอ่ะบ้านขอมมึงไปดูเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เลยวัดบ้านขอมยังอยู่เลยหลวงพ่อขอมเบ้อเร่อเลยมึงเอ้ย
บ้านขอม ของ ของแท้ ของแท้ เออ
เอาเถอะนานไปนะขอมก็กลายตนเป็นไทยสมัยอโยธยาอยุธยา ขอมในที่เนี้ยหมายถึงละโว
ครับ
ชาวละโวลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ยังไม่ใช่เขมรข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังวันเนี้ย
ครับ
นี่มาจากเล่มนี้
โอ้
ข้อเท็จจริงว่าด้วยชนชาติขอม
ชนชา ติ
จิตภูมิศักดิ์ของจิตภูมิศักดิ์เขาสำนักพิมพ์มติชนพิมพ์เป็นเล่มตั้งแต่ไหนปีไหนอ่ะ2547
เอาแบบอย่างง่ายที่สุดเลยคุณสุจิตคุณกระชัย ขอมคืออะไร
ไอ้นี่นะ โดยจินตนาการนะพอพูดคำว่าขอมปั๊บนะคนส่วนใหญ่นะส่วนมากนะไม่ใช่ทั้งหมดนะ
เอาแบบง่ายๆเลย เออ เออ มันลอยมาในหัวเลยเออ
เนี่ยมันจะนึกถึงปราสาทเนี่ยปราสาทเนี่ยปาง
ไอ้เนี่ย
สามปางสามยอดเลยลพบุรีเลยเนี่ย
ไกลๆเนี่ย อ่า
พอพูดขอมปั๊บมันมาเลยจินตนาการมันมาเห็นปางสามยอดก่อนและมันค่อยๆเห็นไอ้เนี่ยชัยวรมันที่7ความจริงเขาต้องอ่านชัยวันมัน นี่ประติมากรรมหินปูนที่พิมายพบที่พิมายนักประวัติศาสตร์ศิลป์บอกนี่รูปเหมือนพระเจ้าชัยวันมันที่7ชาวบ้านบอกไม่ใช่นี่พระเจ้าพรหมทัต
<laughs> เอาเอา
อยู่ในนิทาน
เอาแล้วเว้ย
เรื่องท้าวประจิตนางอรพิมก็แล้วแต่ว่ากันไปนะฮะ
เออ เออเออ
เอาเป็นว่าหน้าตาแบบนี้ปั๊บเนี่ยขอมแง่แง่
อืมดูหน้าสิเห็นไหม
ในจินตนาการนะครับในจินตนาการจะจริงจริงเท็จยังไงอีกเรื่องหนึ่งถ้าถามว่าขอมหน้าตาเป็นไงเนี่ย
อ่า อืม
พระพุทธรูปหน้านี้มาเลยปากแบะออกมาเลยปากหนาเลยหน้าสี่เหลี่ยมนี่เศียรพระทันมิกราชอยู่อยุธยาวัดทันมิกราชขณะนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ไปดูได้ทำความเข้าใจให้ชัด
อืมหนาหนาหน่อย อ่า
ในสมัยโบราณเริ่มต้นที่เรียกกันว่าขอมมีลายลักษณ์อักษรว่าขอมขอมเนี่ยนะฮะ เป็นชื่อเรียกยกย่องนะครับ เป็นชื่อเรียกยกย่อง คนที่อยู่ในวัฒนธรรมขอมน่ะ
ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปวิทยาการ โดยเฉพาะไสยศาสตร์และคาถาอาคม คำว่าไสยศาสตร์ในสมัยโน้นกับไสยศาสตร์สมัยนี้
คนละแบบ
มีส่วนต่างกันมากไกลกันมากแล้วครับ คำว่าไสยศาสตร์ในสมัยโน้นเนี่ย มันคือไสยศาสตร์ เกี่ยวกับพระศิวะเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์
โอ้
ไม่ใช่ไสยะอย่างที่เขียนกันอยู่ปัจจุบันนี้
ครับ
อีกอันหนึ่ง เป็นคำขอมเป็นคำยกย่อง ผู้ชำนาญเทคโนโลยีระดับสูง สร้างปราสาทด้วยหิน
อ๋อ ครับ
เป็นเรื่องยกย่องนะครับสองเป็นชื่อทางวัฒนธรรมไม่ใช่ชื่อชนชาติไม่ใช่ชื่อเชื้อชาติขอมเชื้อชาติไม่มีในโลกขอย้ำเป็นที่ครั้งที่101ทั้งหมดเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ความเข้าใจไขว้เขวเรื่องขอมเลยนะครับ มันมาจากประวัติศาสตร์ไทยแห่งชาติ ประวัติศาสตร์ไทยแห่งชาติมันทำให้ไขว้เขว รับเชื้อชาติสายเลือดบริสุทธิ์มาจากเจ้าอาณานิคมยุโรป ต่อมายุโรปก็รู้ว่าผิดพลาดก็แก้หมดไม่มีเชื้อชาติในทางยุโรปไม่มีแล้วฝรั่งเศสเพิ่งยกเลิกเมื่อล่าสุดเมื่อ 4-5 ปีมาเนี่ย
ใช่ใช่เป็นข่าวใหญ่เลย
เป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกเพราะแนวคิดเชื้อชาติสถาปนาประวัติศาสตร์ไทยส่งผลตรงไหนหนึ่ง สุโขทัยอยู่ใต้อำนาจขอมจริงไหมล่ะไปเช็คดู ประวัติศาสตร์ไทยสอนอย่างนี้มาตลอด ว่าคนไทยอพยพถอนรากถอนโคนลงมาจากยูนนานมาจากจีนตอนใต้
อ่าแล้วมา
แล้วมาอยู่ใต้อำนาจมอญและขอม
แล้วก็ไล่ไป
ผลที่สุดอยู่ใต้อำนาจขอม ต้องปลดแอกจากขอมแล้วประกาศตนเป็นอิสระสร้างสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของไทยโกหกมาตลอด ถ้าคุณไม่เลิกเพดานความคิดยังติดกับดักอยู่แค่นี้มันก็ส่งผลถึงอยุธยาเพดานความคิดสมัยอยุธยา ใช้พ.ศ. 1893 เป็นเกณฑ์ปีสถาปนากรุงศรีอยุธยา ก่อน 1893 ก่อนพ.ศ. 1893 เป็นขอม หลังพ.ศ.
เป็นไทย
1893 เป็นไทย แม่งผ่านอะไรนะเขาผ่านกระจกแห่งจินตนาการไปเหรอ
ครับ
วับเดียวแม่งผ่านทะลุแวบเดียว
เป็นไทยเลย
เป็นไทยเลย
อ่า
เนี่ยประวัติศาสตร์ไทยเป็นอย่างนี้โอเค ความเป็นจริงแล้วอะ ไอ้ความเป็นไทยความเป็นขอมเนี่ยมันล้วนแล้วแต่นานาชาติพันธุ์นะครับ
ครับ
ร้อยพ่อพันแม่ มันขึ้นอยู่กับพวกไหนจะเรียกตัวเองว่าขอมพวกไหนจะเรียกตัวเองว่าไทย
อืม
แต่คำว่าขอมเนี่ย เป็นชื่อที่คนอื่นเรียก
อืม
ไม่มีใครเขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นขอมไม่มีนะครับเหมือนอย่างคำว่าสยามเนี่ยมันเป็นคำที่คนอื่นเรียกคนกลุ่มหนึ่ง
อ่า
ไอ้คนกลุ่มนั้นไม่เคยบอกว่ากูเป็นสยาม
กูเป็นสยามอืม
ไม่รู้จักเผลอๆไอ้คนสยามไม่รู้จักสยามอาจารย์คึกฤทธิ์เคยแนะนำมาตั้งนานท่านเขียนลงในคอลัมน์ไอ้ที่สยามรัฐท่านบอกว่า
ใช่ ใช่ใช่
ก็เหมือนเนี่ยไอ้เราเห็นไอ้มุสลิมมาลายูมุสลิมเราเรียกแขกไง
อ่า เราก็รวมเป็นแขกหมดอ่า
เห็นพวกพราหมณ์เขาเรียกแขกอะแขกพราหมณ์แขกอินเดียไปถามพวกมุสลิมเขาก็ไม่เรียกตัวเองว่าเขาเป็นแขกแต่เราเนี่ยเรียกเขาเป็นแขก
ครับ
ไอ้นี่ต้องเข้าใจนะครับชื่อที่เขาเรียกตัวเองกับชื่อที่คนอื่นเรียกหลังพ.ศ. 2500 ประมาณนะครับตั้งแต่2490 กว่าๆลงมาจนถึงพ.ศ.
อืม
2500 เนี่ย
อืม
มันเกิดกระแสคลั่งเชื้อชาติไทย กระตุ้นให้ต่อต้านแนวคิดเดิมหรือทฤษฎีของฝรั่งแยกประวัติศาสตร์ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาออกจากอิทธิพลเขมรโบราณแล้วยังตกค้างมาถึงปัจจุบัน คือขอมไม่ใช่เขมร ชนชาติขอมไม่เป็นเขมร เนี่ยประมาณตั้งแต่พ.ศ.
อืม
2490 จนมาจนถึงพ.ศ. 2500 มันเกิดกระแสคัดค้านต่อต้านทฤษฎีที่ว่าขอมคือ คนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาขอมคือเขมรก็ว่าขอมไม่ใช่เขมรเพราะว่ามันเป็นปัญหาความรู้สึก รังเกียจเขมร เหยียดเขาพวกเขมรคือตนเองเนี่ยเคารพในยกย่องขอม
อืม
ยกย่องเป็นครูขอมไง เช่นอักขระก็ต้องลงด้วยอักขระขอมไง เพราะฉะนั้นถ้าขอมคือเขมรปั๊บมันไม่ได้เลยเชื้อชาติขอมเพราะฉะนั้นขอมไม่ใช่เขมร ก็เกิดการต่อต้านทำให้ตั้งขึ้นมาขอมไม่ใช่เขมรเพราะขอมเป็นชนชาติเชื้อชาติโบราณในประวัติศาสตร์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่ไม่ใช่พวกเดียวกับเขมรในกัมพูชาปัจจุบัน
อ่า
ชนชาติขอมไม่เป็นเขมรเป็นอีกชนชาติเชื้อชาติหนึ่งต่างหากที่มีวัฒนธรรมของตนเองเรียกว่าวัฒนธรรมขอมภาษาขอมอักษรขอม
อันนี้หลัง2,500
หลัง 2500 นะครับ
โดยประมาณ อ่าขอมไม่ใช่เขมร
ประมาณ 67 ปีมาแล้วเพราะรังเกียจเขมรนะฮะ
โอเคโอเค
มันความขัดแย้งทางด้านการเมือง
อืม
เกี่ยวกับไอ้สงคราม
ช่วงนั้นด้วย
อะไรบุรพาอะไรต่างๆเอเชียบุรพาทีนี้เรามาทำความเข้าใจ
อ่า
ขอมมีที่มาและความหมายยังไงแน่ๆนะเอาตามหลักฐานนะ ตามหลักฐานประวัติศาสตร์โบราณคดีและมานุษยวิทยา ที่มาเนี่ยเป็นคำไทยลุ่มน้ำเจ้าพระยากลายจากคำเขมรว่ากรอม
อืม
เป็นขอมภาษาเขมรแปลกรอมไปได้หลายอย่างมีความหมายหลายอย่างเชิงพื้นที่ไม่ใช่คำดูถูกเป็นคำปกติพื้นเมืองธรรมดา
อืม
ขแมกรอมคือเขมรต่ำ คำว่าต่ำนี้ไม่ใช่ต่ำช้าเลวทรามนะครับ
อืม
หมายถึงอยู่ข้างล่างอยู่ที่ราบลุ่ม
ครับ
เพราะเขมรมันมีสองกลุ่มมันมีเขมรสูงก็คือเขมรเลอแปลว่าเขมรสูงอยู่ข้างบนคือพวกอยู่ที่ราบสูงโคราช
อืม
นั่นแหละเขาเรียกเขมรสูง อยู่ที่สูงคือที่ราบสูงไง กับเขมรต่ำเขมรกรอมอยู่ที่ราบลุ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นกรอมคือพวกที่ราบลุ่ม ความหมายเป็นอย่างนี้ ทีนี้ไอ้นักโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลป์ในประเทศไทยบางคนเข้าใจผิดคำว่าขอมมาเป็นคำดูถูกมาจากคำว่ากรอมแปลว่าต่ำต้อยต่ำช้านี่มันโคตรช่วยเลยไง
อ๋อ อ่า
ภาษาไทยเองก็รับคำว่ากรอมเนี่ยมาใช้ในภาษาไทย ไปเปิดพจนานุกรมดูได้ฉบับมติชนก็มีนะครับคำว่ากรอมเป็นคำยืมจากเขมรภาษาไทยคำยืมจากเขมรแปลว่ายาวลงข้างล่างเช่นนุ่งผ้ากรอมเท้า
ครับ อืม อืม อ๋อผ้ากรอบโอเค
หมายถึงต่ำถึงตะตุ่ม
ครับ
เป็นลักษณะการนุ่งผ้าของผู้ดี
อืม
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาไม่นุ่งผ้ากรอมเท้ากันหรอก ทำมาหาแดกไม่ได้ ไปดำนาไม่ได้และคำว่าขอมมีความหมายเป็นสองระยะ ความหมายไม่ตายตัวไม่คงที่นะครับขึ้นอยู่กับกาลเวลาและสถานที่ของผู้ที่เรียกว่าขอมระยะต้นเมื่อราวประมาณพ.ศ. 1800 หรือประมาณ 700-800 ปีมาแล้วเนี่ยหมายถึงประชาชนละโว
ละโว
ประชาชนละโวเนี่ยพูดเขมรใช้อักษรเขมรนับถือพราหมณ์และก็พุทธมหายานไม่จำกัดชาติพันธุ์ใครก็ได้ถ้าเข้ารีตเป็นนับถือพราหมณ์เข้าพุทธมหายานแล้วเรียกขอมทั้งนั้นพูดภาษาเขมรก็มาเรียกขอมหมด
อืม ก็เรียกขอม อืมอืม อืม
แต่ระยะปลายเนี่ยประมาณพ.ศ. 2000 โดยเฉลี่ยเมื่อ500 ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
เขมรไอ้ขอมเนี่ยจะหมายถึงเขมรเมืองพระนครหลวงคือนครธม
อ่า
ปัจจุบันตั้งแต่หลังพ.ศ. 2500 เนี่ยหมายถึงประเทศและประชาชนกัมพูชา
กัมพูชา
แต่ขอให้สังเกตว่ากัมพูชาเรียกตนเองว่าเขมรไทยออกเสียงว่าเขมร
อ่า ไม่ใช่ขอม
ไม่เรียกตนเองว่าขอมจึงไม่รู้จักขอม ถ้าเขมรจะรู้จักขอมเนี่ยรู้ไปจากคนไทยในภาษามอญพม่า เรียกขอมเรียก ขอมเรียกกรอมว่าขยวม
อืม
นี่จากหนังสือของจิตรภูมิศักดิ์นะครับเรียกขยวมหมายถึงคนลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคำว่าขยวมของมอญและมอญพม่าเนี่ย
อืม อืม อืม
เขาไม่ได้หมายถึงเขมรหมายถึงคนลุ่มน้ำเจ้าพระยา
อืม
คนล้านนาเรียก ขอมว่ากล่อม
อืม
คือก็มาจากคำว่ากรอมนั่นแหละรอเรือไม่ได้ก็ออกรอลิงกล้ามว่ากล่อมหรือกระหลอมนะครับ
อืม
พวกละวงละว่าอะไรที่พูดภาษาตระกูลมอญเขมรเนี่ยหมายถึงไอ้พวกกระหลอมทั้งนั้นถูกคนล้านนาเรียกว่ากระหลอม
อืม
บางทีในตำนานบางเรื่องเนี่ยกระหลอมเนี่ยเขาแผงกลายเป็นพวกก่อล้อม นี่เป็นกลายความหมายมันกลายไปหมายถึงพวกที่ชำนาญก่อล้อมทุกอย่างด้วยหิน
อ๋อ
คือเอาหินมาซ้อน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 ก่อล้อมเป็นกำแพงอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าพวกกล่อมพวกก่อล้อม เป็นความหมายที่มันค่อยๆกลายไปนะครับตามยุคตามสมัยของเขา
ครับ
แต่ถ้าพวกภาคเหนือทางเหนือเมื่อประมาณสัก70 ปีไปแล้วเนี่ยมันมีเอกสารของคุณบุญช่วยศรีสวัสดิ์จดเอาไว้ว่า พวกกระหลอมคือขอมเนี่ยก็คือชาวใต้หมายถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยามีลักษณะอย่างนี้1เป็นคนลุ่มน้ำเจ้าพระยา
อ่า
2ผิวคล้ำ3ตัดผมสั้น4นุ่งโจงกระเบนทั้งผู้หญิงผู้ชาย
นุ่งโจงกระเบน
นุ่งโจงกระเบนโจงกระเบนเป็นคำเขมรทั้งโจงทั้งกระเบนเป็นคำเขมรนะครับ
เขมรหมด
ไอ้นี่รูปนี้นะ
อธิบายตรงนี้ก่อน ครับ
หญิงเขมรนุ่งโจงกระเบนนะนี่เป็นภาพถ่ายเก่าเดิมทีเนี่ยรูปนี้มันมีคนเอามาใช้แล้วบอกว่าหญิงในวังไทยนะนึกว่านางว่าคนไทยไม่ใช่ครับนี่หญิงเขมรนี่หลักฐานจากหนังสือฝรั่งเขานะครับเป็นพวกเขมรเขาเป็นหญิงเขมรเขานุ่งโจงกระเบน
อืม นุ่งโจงกระเบน อืม
เราดูเผินๆอ่ะ ถ้าไม่คิดอะไรมากดูแวบๆได้ปั๊บมันก็ไทยแหละคือคำว่าจูงกระเบนคำว่าจูงกระเบนในภาษาไทยมันก็มาจากคำว่าโจงกระเบนในภาษาเขมรนั่นแหละ
ไหม ครับ
มันเป็นภาษาเขมรแล้วเรายืมเขามาแล้วเราลืมไปไอ้ตอนยืมมันนานไงแล้วเลยลืมนึกว่าเป็นคำไทย
ครับ
ขอมเก่าสุดที่หมายถึงละโวเท่าที่พบหลักฐานนะครับอยู่ในจารึกสุโขทัยหลักที่2หรือจารึกวัดศรีชุม
อืม อืม
ประมาณพ.ศ. 1900 หรือ666 ปีมาแล้ว แต่เล่าเรื่องย้อนหลังถึงประมาณพ.ศ. 1800 นะครับมีคำว่าขอมอยู่สองแห่ง
อืม
1คำว่าขอมสบาดโขนลำพงเป็นเจ้านายเมืองละโว
เอาล่ะ อ่า
2คำว่าขอมเรียกพระธมหมายถึงมหาธาตุเมืองละโว
ครับ
และคำว่าขอมยังมีในจารึกล้านนาแต่คำว่าขอมในจารึกล้านนาเป็นคำยืมจากคำภาษาไทยไปจากคำในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปใช้
อืม อืม
ไม่ได้คำของเขาเองนะครับ
ครับ เออคอมเก่า
โดยมากจารึกล้านนาเวลาพูดถึงขอมเนี่ย
ครับ
เขาต้องการเทียบปีนักษัตริย์ปีนักษัตริย์ของทางล้านนา
อืม
กับของทางลุ่มน้ำเจ้าพระยาต่างกัน
อืม
ทางล้านนาเรียกตามภาษาจีนแต่ทางลุ่มน้ำเจ้าพระยาเรียกตามเขมร
อืม
คือชวดฉลูขาน
ครับ
ต่อไปเนี่ย
อ่า
ขอมมันจะหมายถึงเขมร พบครั้งแรกเก่าสุดประมาณพ.ศ. 2011 อยู่ในกฎมนเทียนบานตราขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
อ่า
ขอมในที่นี้เปลี่ยนละ ไม่ใช่หมายถึงคนละโวละ
ครับ
หมายถึงคนทะเลสาบเขมรละหมายถึงนครธมคนที่อยู่เมืองพระนครหลวงคือปราสาทนครธมละ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสรุปโดยเบื้องต้นในคำว่าขอมเนี่ยมันจะมีคำอธิบายเลยนี่ผมสรุปตามความเข้าใจของผมคือว่ามันเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่ม วัฒนธรรมลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่มีวัฒนธรรมแบบเขมรนี่เราจะพูดอย่างนี้ได้ไหม ในช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมแล้วมันค่อยเปลี่ยนไป
ใช่โดยกว้างๆมันต้องเป็นอย่างนั้น
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง